สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดามแอนนะคะก็จะมารีวิวเครื่องตู้สว่างอะไรนะ
อย่าพูด อย่าพูดเสียงสองฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร อ่าเปิดคลิปให้ดี
อ่าสวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ พ่ออินแนะนำตัวสิ
พ่ออินครับ
อ่าวันนี้นะคะเราสองคนจะมารีวิวโต๊ะเครื่องแป้งของมาดามแอนทำไมโต๊ะเครื่องแป้งฉันแต่นี้กระดีกระดานนักหนา
วันนี้เธอไม่ต้องรีวิวฉันจะรีวิวให้เองอ่า
อ๋อเหรอ อ่าเชิญเชิญเชิญมอบหน้าที่ให้
อ่ะ เชิญทุกคนมาตรงนี้ก่อนนะคะจะบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงที่มีเนี่ยนะคะสมบัติพ่ออินมีแค่หวี สองอันนี้นะคะกับ cotton bud เท่านี้จริงๆ
มีน้ำหอมอีกขวดหนึ่ง
ถ้าเอาอันนี้ อันนี้น้ำหอมเนี่ยประมาณสิบปีแล้วลดไปเท่านี้ <laughs> คือที่มันลดไปไม่ได้เลยไม่ได้ฉีดนะเพราะว่าวันไหนฉีดนะคะเมียจะจ้องตาจะแบบ
แล้วเหย เฮ้ยเคย
เฮ้ยวันนี้ทำไมทำไมถึงฉีดถ้าเราฉีดวันไหนนะวันนั้นเราจะถูกเป็นผู้ต้องหา
จริง
จะไปหาสาวใช่ไหม
มี มีวันหนึ่งอยู่ดีออกจากบ้านไปแล้วฉันมาแต่งตัวฉันก็ได้ยินกับกลิ่นน้ำหอมเว้ย
เออ
ใจแม่งคิดไปแล้ว
นั่นไง
มึงไปไหนของมึงวะ
นี่ไงนี่นี่นะคะทั้งหมดนะคะสมบัติของพ่ออินเนี่ยนะ นะส่วนที่เหลือนี่นะคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะรวมถึงในเก๊กโรกนี่ด้วยนะอ่าอันนี้เปิดมาเปิดไม่ได้เหรออันนี้เป็นต้องห้ามเหรอ
ไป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  ขอเมื่อกี้ยังไม่ได้เช็คว่ามีอะไรวะ
อ๋อ
อ๋อได้อยู่พอได้
ทำไมอ่ะ เอ๊ะทำไมต้องมีรับลมคมในอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพ่ออินจะช่วยรีวิวให้เรามาดูกันที่โซนด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะดิงชั้นบนสุดเนี่ยนะคะโอ้โหนี่เก่ามากอันนี้เป็นนาฬิกาเมื่อสิบปีที่แล้วคือมันเป็นนาฬิกาเก่าเนี่ย
หันหัน ใช่ตั้งแต่อยู่คอนโด
ตั้งแต่มีลูกคนเดียว เนาะตั้งแต่มีลูกคนเดียวคือมีน้องเกดนะคะตอนนั้นก็คือ
จำได้ว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ที่คอนโดเพื่อนบ้านเอามาให้แล้วมาให้น้องเกด
อ่าเอามาให้แล้วเราก็เลยตัด ตัดภาพของน้องเกดเนี่ยใส่เข้าไป
ใช่
แล้วพอมีลูกคนที่สองคนที่สามก็ยังไม่ถูกเปลี่ยนนะมันก็อยู่ในนี้เออ
มันก็ยุ่งไง <laughs> มันก็ยุ่ง
ส่วนชั้นนี้นะคะก็จะมีเป็นในส่วนของกระดาษทิชชู่นะคะอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ครีมทาตัวทาหน้าได้หมด
นางชั้นนี้นางอย่าพูดอย่าพึ่งพูดไม่ได้เกี่ยวกับคุณเออ
โอเคโอเค ยกเวทีให้
อย่าพูดนะอย่าพูดนะนี่นี่อันนี้นะคะเป็น
อ่า
moisturizing cream นะคะเป็นให้ความ
ยี่ห้ออ่านว่าอะไรยี่ห้ออ่านว่าอะไร
เซราวี
อ๋อโอเค
อ่าดาดา
ถูกต้อง
ดาดาคิดจะกินนี่นะสิ
หากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดน้ำหอมก่อน
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย
อ่าเห็นไหมเห็นไหมฉีดปุ๊บนะมีปัญหาปล่อยมันระเหยเองไปอันนี้ครีมของน้องกายเอ้ยน้องเกณนี่
คือครีมจะหมดแล้วแต่เรา
baby lotion ฮะคือยังไง
เสียดายของ
เอามาทำอะไร
ครีมมันติดก้น คือต้องบอกยี่ห้อนี้คินดี้ดีไม่ใช่
ติดก้นเหรอแกะ ฮะ
ดีมากเลยนะ แต่พอมันเป็นขวดปั๊มอะรู้สึกไหมว่าแบบมันจะมีครีม
อ๋อเวลาปั๊มมันปั๊มไม่ขึ้นพอสุดท้ายมันจะปั๊มไม่ขึ้น
เออแต่ว่ามันยังมีครีมอยู่เยอะแยะเลย
นี่ข้างในมันจะมีครีมหลงเหลืออยู่คือแบบก้นก้นขวบนี่คืองกอืมเรื่องของเรื่องเข้าใจแล้ว
ใช่ เสียดาย ก็ขวดหนึ่งมันต้องสองสามร้อย
ทำไม ทำไมถึงมีขวดของลูกมานึกว่าขโมยใช้จริงๆแล้วคืองกนะส่วนอันนี้นะเป็นของเกาหลีนะคะชื่อจุงแซมมวยค่ะ ซึ่งดูแล้วสภาพก็คือไม่ได้ใช้เพราะฝุ่นจับ
มัน
นะตั้งไว้ทำไม
มันคือ มันคือไส้ในของเติมตัวนี้
ฮะ
แต่ว่ามันยังไม่หมด
อ๋อโอเคนะส่วนอันนี้เป็นเกลือเหรอคะวววิธีดูแลหินนานายานี่แม่แอนเนี่ยนะฮะเขามีเครื่องสายมูหน่อยหนึ่งนะฮะ
นี่อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้
นี่เขามีเป็นสายมูค่ะ เขาจะมี
มันอันนี้ไม่มู อันนี้ไม่มู
อันนี้อะไร
อันนี้เป็น หินที่มันดูดซับพลังงานขึ้นของอ้าหก ขึ้นแบบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเราใส่แล้ว มันจะทำให้แบบ
โดนเขาหลอกมาเรื่องของเรื่องอย่าไปคิดมากคือเขาก็อยากจะขายหินไม่เรียกงั้นแหละดูดซับคือโทรศัพท์มันจะดูดได้ยังไงว่าโทรศัพท์ถ้ามันดูดได้จริงๆนะโทรศัพท์มามันต้องไม่เข้า
ไม่ใช่
มันต้องโทรไม่ติด
อ๋อไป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 ออกไปเอาออกก่อน
อันเนี้ยถ้ามันยังโทรติดติดอยู่นะก็โดนเขาหลอกอ่ะนะพอโดนเขาหลอกปุ๊บหนีไปไกลอ่ะต่อมานะฮะชั้นนี้ก็เป็นชั้นน้ำหอมนะฮะนี่ชั้นน้ำหอมก็จะมี น้ำหอมของแม่แอนเนาะอันนี้เป็นของมิเซ่มิยาเกะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ signature ของเขาที่แบบเดี่ยมๆมันกระโปรงกระเป๋านะฮะอันนี้ก็เป็นของดาวินดอฟค่ะกูวอเตอร์นะฮะนี่นี่อันนี้เป็นคู่กันนี่ นะฮะเป็นซีรีส์เดียวกันนะมีคนซื้อมาฝากอันนี้เบอร์เบอรี่อ่ะนะฮะอันนี้ อุ้ยเปิดมาปุ๊บ
ป๊าป๊าทำอะไร
ทำไมมันหลุดมาเลยอ่ะ
ป๊าทำอะไร
มันหลุดอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ คือต้องบอกกันหลายๆคนคงบอกว่าทำไมพ่ออินแม่แอนน้ำหอมน้อยจัง
อ่านี่
คือต้องบอกว่า
เป็นคนหอมธรรมชาติค่ะ
ใช่ตัวหอม
ถ้าคนเราเนี่ยจิตใจสะอาดนะคะน้ำก็ไม่ต้องอาบก็ได้นะเออจริงป่ะเออ
จริง
ส่วนอันนี้ค่ะเขาเรียกน้ำประเจี๊ยบกับน้ำตบค่ะไว้ทำเวลาเวลาทำอย่างนี้นะฮะเขาก็จะหยอดหยอดอย่างนี้แล้วตบน้ำตบฮะใช่ไหม
ไม่ใช่ เก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
อ่า เขาก็รู้ดังนั้นนางชนีนางชนีอย่ามายุ่งกันตรงนี้เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้เองส่วนอันนี้นะคะของบูการีนะคะอันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะแถมมากับสายการบินเพราะ for Emirates
ใช่
ใช่ไหมอันนี้เรานั่ง business class อะไรหรืออะไรสักอย่างส่วนอันนี้นะคะเป็นกระจกนะคะด้านนี้นะฮะส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าแบบพกพาไว้ตอนที่เราจะไป
ก็ได้แล้ว ต่างจัง
ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีของที่ไว้เดินทางมากมายเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีพวกสบงสบู่บางทีแบบโรงแรมแบบมันก็มีให้เนาะแต่ว่าบางทีเราไม่ถูกใจบ้างหมดบ้างหรือไม่พอบ้างหรือว่าบางโรงแรมก็ไม่มีใช่ป่ะเราก็พกไว้ไว้แบบเผื่อฉุกเฉินอันนี้อันนี้อะไรนี่ฮะสำหรับไว้คนแก่ใช่ไหมจะเป็นลมเหรอเจ๊จะเป็นลมเหรอ
ใช่แล้วก็ อันนี้เหรอ อื
โอเค
ไม่มีอะไร ในกล่องกล่องนี้ไม่ต้องรื้อหรอกเพราะมันไม่ค่อยมีอะไร
ไม่อะไร อ่าไม่มีอะไร
ใช่
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกสมบัติที่แบบพร้อมพร้อมพกพานะไปแบบต่างจังต่างจังหวัดอันนี้ซีรีส์เดียวกันอันนี้ก็เป็นครีมแบบเหมือนกันเหมือนหมวดอันนู้นก็คืองกงกก็ยังแบบเหลือตูดก็เอาควักออกมาใช้แทนที่จะใช้กับลูกนะครีมตัวเองมีไม่ไม่รู้มีกี่อัน
ไม่ได้ทำ ฉันเก็บตกลูกเวลามันจะหมดอ่ะมันปั๊มไม่ออกแล้วเข้าใจป่ะมันเกาะคาบคาบขอบขอบแล้วแต่ขวดปั๊มมันที่ประมาณเดียวฉันก็คว่ำไว้อย่างนี้
อ่า เออเออไม่ต้องแก้ตัวเยอะอ่ะนี่อะไร
อันนี้นี่ตัวแทนประกันให้มา
อันนี้ของแถมมา อ๋อ เขาให้มาก็ใส่ไว้สวยๆไม่เคยใช้นะ อันนี้ล็อกซีแทนอันนี้ก็มีคนให้มาใช่ไหม
ใช่
แล้วมาเก็บอะไรเลยเนี่ย
นี่ของที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยก็คือเราได้ปีใหม่มาอันนี้จะเป็นครีมทาตัวพอดีของเดิมยังเก็บตกลูกไม่หมดก็เลยไม่ได้เปิดขวดใหม่
เฮ้ย อะไรฮะ โอเค โอเค อ่านว่าโอ้โห <laughs> ใครอ่านออกมั่ง
นี่
โอ้โหยศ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 อ่าอ่านว่าล็อกซีแทนอามองมิวเวลโอ้แต่เป็นเป็นภาษาฝรั่งเศสโอ้โหอ่านว่าอะไรอ่ะ
แล้วไหนอมองเนี่ย
ไม่รู้
มีแต่มิวเวล
อ่ะอ่ะต่อมานะคะอ่ะก็จะเก๊ะนี้นะคะก็จะเป็นสมบัติพวกตานะคะก็จะมีขนตาต่างๆขนตาปลอมที่เราเห็นมาดามแอนเนี่ยตาสวยๆนะขนตาเด้งๆของปลอมทั้งนั้นนะฮะ จริงไหม ฮะ
จริงๆไม่ค่อยได้ติดไม่ค่อยได้ปัดมัสคาร่าเห็นป่ะวันนี้ก็ไม่ได้ปัดมาดูซูมดูใกล้ๆ
อ่าอ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือถ้าอยู่บ้าน
อันนี้ขนตาจริงขนตาปลอมเดี๋ยวดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวลองทดลองดึงก่อน
ขนตาจริง <laughs> ไม่เอา
นะเหรอ
คือถ้าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแค่ถ่ายงานนอนแน่อยู่บ้านเราก็จะไม่ได้แบบปัดให้เปลืองมัสคาร่า
อ๋อ โอเค อ่าอีกเก๊หนึ่งนะคะอันนี้เป็น หมวดซุกกิ้งอ่ะซุกตั้งแต่ยาสีฟันมันไม่มีหมวดอ่ะไม่รู้ว่าหมวดอะไรมีดันรองเท้าแตะคิดดูคือมันอะไรเนี่ยฮะ
กรรไกรตัดเล็บโว้ย
อ๋อนี่กรรไกรตัดเล็บอ๋ออ๋อนี่นะด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวก soothing balm นะคะ soothing balm แปลว่าอะไร
เป็นทาแก้แพ้แก้คัน
อ๋อเป็นหมวดแบบแบบยานิดนึงเนาะอะไรอย่างงี้ anti cream อย่างงี้เนาะ
ใช่ อัน นี้ อันนี้ทาอะไรผิวสีเข้มๆค่ะฝ้ากระอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกหลอดเล็กๆนะคะมี cotton บง cotton bud นิดนึงแล้วก็มีอันนี้ไว้ไว้ทำความสะอาดหน้า
โน
อ่าไม่ใช่เหรอคะ
เอาไว้เกลี่ยแบบพวกคอนซีลเลอร์
อ๋อ อ๋อโอเคมันเป็นลักษณะฟองน้ำนะคะ
ลงรองพื้น อันนี้เป็นฟองน้ำชิ้นเล็กสำหรับ
เอางี้ สงสัยจะไปไม่ไหวตรงเนี้ยมันมันเริ่มเข้าหมวดหมวดแบบครีมยากๆเดี๋ยวปล่อยแม่แอนลุยดีกว่าไปไปไป
โถ
เออโถ
แค่นี้ก็ไปต่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ <laughs> เอางี้คลิปเราเนี่ยมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างส่วนใหญ่ไม่มีสาระอ่ะส่วนไม่มีสาระจะไปแล้วค่ะ
อ่ะเรามาดูหมวดไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะคือเอาใกล้ๆกันอย่างช่วงนี้ที่แม่แอนแบบมีผื่นแพ้นี่นะคะมันก็จะเป็นเซตนี้นะคะ คือด้วยความที่เราไป ทำอะไรกับร่างกายสักอย่างหนึ่งแล้วแบบเหมือนแพ้สารเคมีอะคันนะคะ อันนี้ ที เอ ครีมก็จะทาแก้คันนะ แล้วก็อันนี้ทาไดอะบีเดิม อันนี้ทาตอนแบบเหมือนผื่นหายแล้ว แต่ทาเพื่อแบบลดรอยที่มันตกค้างอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วนี่ก็แก้แพ้ผื่นคันเหมือนกัน อันนี้เป็นของเบบี้เกนมาก่อน ตอนแรกยังไม่ได้ซื้อนี่มาใช่
ของคินดี้ของคินดี้
ขโมยลูกมาใช้
ขโมยเหมือนกันเห็นไหม
ใช่
อ่า
นะ
มันเยอะจังเลยเนาะอ่ะ
ใช่ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้หลายคนบอกว่าให้แม่แอนใช้รองพื้นอะไร คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดอะเราลืมเอาของไปบ่อยมาก <laughs> เราก็ไปซื้อตามเซเว่นค่ะ มีพวก บี บี ครีมรองพื้น
อ่ะอ่ะ วิธีวิธีใช้ที่ถูกต้องนะคะต้องอย่างนี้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 นะเพราะว่า
ไม่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่รองพื้นอย่างนี้เหรอฮะอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อรองพื้นยังไง
เฮ้ย
เออใช้คำว่ารองพื้นนะ
ทาหน้า คือบางทีแบบลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปก็แวะเซเว่นซองละสามสิบสี่สิบบาท
อ๋อรองพื้น
แม่แอนก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อ มันเยอะขนาดนี้มันจะใช้กันหมดได้ยังไงเนาะเออ
ตัวนี้หลายคนอาจจะเคยเห็น ยิ่งคุณแม่ที่แบบมีแผลผ่าตัดคอนะคะ ตัวนี้เดอร์มาติก
เดอร์มาติกอัลตร้านะคะ
ใช่ จะลดแผลเป็น
ไว้ ลดแผลเป็นนั่นเองอ่า
นะ นี่
ของดี
ปัจจุบันไม่ได้ใช้แค่คุณแม่นะ แอนเห็นสาวๆ beauty blogger ก็เอามาพวกทารอยสิวอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
นะคะ
ทีนี้นะฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นจริงๆตอนออกแบบบ้านเนี่ยนะฮะคือคือรู้แล้วว่าครีมมันเยอะเพราะบ้านเก่าเนี่ยพอมันไม่มีมุมมุมอย่างเงี้ยโอ้โหมันล้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะมันไม่มีที่ที่จะแบบตั้งอ่ะตั้งของตั้งของนี่พอเราทำบ้านใหม่เป็น built-in นะฮะเราก็จะพยายามมีมุมหลบพอมีใครแบบอ่ะตาตากล้องไปไปอยู่ตรงนี้อ่ะเดินมาโอ๊ยโต๊ะเครื่องแป้งไม่ลงอย่างงี้อย่างงี้แล้วพอเดินมาอย่างนี้
ใช่ ไปเดินไปเดินจากนั้นมาโอ๊ยโล่งจังเลย
โอ้
โอ้โห
เออเก็บของเยอะมากอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะทีนี้ข้างบนก่อนเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรอ่ะแมวอ่ะเสือ
อันนี้แผ่นกอเอี๊ยะแก้ปวดเมื่อย
คืออะไร อ๋อ อันนี้ดีมากอันนี้ต้องบอกเลยนะของจีนนะฮะนี่นะฮะตอน
อ่านยี่ห้อให้ฟังหน่อยครับ
โอ้โห
เป่าฟู่ถัง
เป่าผู้ถังอ่าอันนี้
ยี่ห้อไอ้นี่ไง
อ๋อนี่ของรัฐบาลจีนนะฮะนี่ของดีมากเวลาตอนที่เราเมื่อยเมื่อยเมื่อยนะฮะแปะลงไปตอนตื่นเช้ามาเมื่อยกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ ตรงที่แปะหายเมื่อยแต่ตรงรอบๆเมื่อยกว่าเดิม
หายเมื่อยไปเมื่อยตรงอื่นอ่ะ เออมันดีมันดีอันนี้ต้องบอกเลยนะโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่แต่เธอเคยรู้ไหมว่าฉันอะเคยอ่านดราม่าเขาบอกว่าไอ้ที่บอกว่ารัฐบาลจีนยี่ห้อเป่าฟูถังมันไม่มีจริง
ทำไมอ่ะ
มันถูกหลอกอัพราคามา ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแท้จริงแล้วมันเป็นยังไง
รอโอเคอ่ะ
ถุงนี้ <laughs> ถุงนี้คืออะไร
คืออะไรลูกแก้ว อะไรอ่ะลูก
ยา ยาทาเล็บ
อ๋อ ใส่เป็นอย่างนี้เลยทีเดียว
คือนี่นี่นี่ดูสิ เยอะแยะ สุดท้ายแม่แอนว่าทิ้งทั้งหมดเลยดีกว่าวะมันน่าจะหมดอายุแล้วเนี่ย เนาะ อืมนานแล้วอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เนี่ยมันดูดิเดี๋ยวลองเอามาดูคือ
ทิ้งหมดเลยเหรอ เนี่ยดูสิมันจะมีของแบบเก็บข้ามปีข้ามชาติแต่ไม่รู้
คือ
ไม่รู้อีกกี่ชาติจะได้ใช้อ่ะ
คือเคยพยายามจะทาเล็บเอง
อ่า
แล้วสุดท้ายพอใช้ทาแบบนี้เราด้วยความที่เราไม่มีแม่บ้านเนอะสมัยอยู่คอนโด ทาเสร็จไปล้างจานไปดูแลลูกวิ่งจับลูกอะเล็บก็เละทันทีคืออยู่ได้ไม่ถึงวัน ก็เลยเลิกทาเล็บเอง แล้วก็ไปทาแบบทาเล็บเจลอะไรประมาณนี้มันก็จะอยู่คงทนเป็นเดือนๆอะไรประมาณนี้ค่ะอะ
มาแย่แล้วแย่แล้ว
อะไร
มันไม่มีอย.
แล้ว
มันก็ไม่ปลอดภัยดิมันไม่มีอย.
เอาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งทิ้งทิ้งถังขยะทิ้งไป
ฮะ มันมาจากจีน
อ๋อ
เออมานี่ไม่แก่เลยเว้ย เว้ยหงุดหงิดจูบเลยเดี๋ยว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 อ่ะต่อต่อต่อ
มามามาอายา เบบี้เกนร้องไห้ ได้ยินเสียงไหม อ่ะพ่ออินปล่อยเขาไปดูปะมาตรงนี้นะคะชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่แบบ เออใส่ของที่เราหยิบจับง่ายบ้างแล้วก็ด้านหลังๆก็อะไรก็ไม่รู้อีเละเขะขะนะคะอันนี้จะเป็นเออ เขาเรียกไงอะ bubble bath นะคะเอาไว้ตีฟองอ่างอาบน้ำเวลาเราไปโรงแรมนะคะนี่ก็จะเป็นโทนเนอร์เอาไว้เช็ดหลังจากแบบว่าเราล้างหน้า ด้วยโฟมล้างหน้าแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก่อนจะลงครีมรองพื้นมอยเจอไรเซอร์ต่างๆก็จะลงโทนเนอร์เพื่อเช็ดผิวเตรียมผิวให้สะอาดเอี่ยมนะคะเพื่อที่จะรองรับมอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงต่างๆอันนี้ก็จะเป็นตัว cleansing water cleansing เช็ดเครื่องสำอางนั่นแหละนะส่วนอันนี้เป็นตลับแป้งเด็กของชิเชโดจากญี่ปุ่นนะคะชอบมากแต่เราไม่ได้ใช้ปะแป้งหรอกนะ เราไว้แบบปะตัวคือไม่ชอบแบบเทแป้งลงมาเป็นมือจะเห็นว่าแม่แอนไม่มีกระปุกแป้งเด็กอยู่บนโต๊ะเลยบนโต๊ะเครื่องแป้งเลยนะคะจะไม่ชอบแบบอารมณ์แบบเทเทแป้งลงบนมือเพราะบางทีมันมาแบบเยอะเกินอะไรประมาณนี้นะคะเราก็เลยใช้เป็นอย่างนี้แล้วก็ตบๆไปตามตัวเนาะตัวอันนี้ซื้อมาให้พ่ออินแต่พ่ออินไม่เคยใช้ วันหลังนะเราก็คงไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาแล้วแหละ
อะไร
ดีไหม
อะไร
ฉันซื้อมอยเจอไรเซอร์มาให้เธอกะว่าให้เธอทาแบบหน้าใส
อะไร ก็มันเราเป็นคนหน้ามันเอา oil control มาทามันก็ยิ่งมัน
oil control คือสำหรับคนที่เป็นเป็นเครื่องสำอางควบคุม
blah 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 blah
ควบคุมความมันสำหรับคนที่ผิวมัน
เบบี้เกนสวัสดีครับก่อนเร็ว เบบี้เกนงงเออสวัสดีครับเร็วสัวัสดีครับสวัสดีอุ้ยงง
สวัสดีคร บ งงเพิ่งตื่น
ตื่น
นะ นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตลับที่แบบคือสังเกตว่าถ้าเห็นมันอยู่ริมๆก็คือหยิบจับง่ายนะคะอันนี้เอาไว้ใช้ที่บ้านคือมันแตกป่นปี้หมดแล้วค่ะเราก็พยายามใช้ที่บ้านให้ให้ให้หมดนะ เป็นแบบว่าปัดแก้มปัดอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันไฮไลท์เห็นปะป่นปี้หมดเลยนะส่วนอันนี้คือตลับเจ๊งแล้วนะคะ เนี่ยปิดไม่ได้ เป็นแป้งรองพื้นนะคะอ่ะผ่านไปเร็วส่วนชั้นนี้เป็นชั้นที่หยิบจับมากที่สุดนะคะที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นตรงกลางนะคะก็จะเป็นพวกครีมบำรุงต่างๆนะนะไม่ว่าจะเป็นนี่ Eucerin Hyaluron Filler นะคะก็ทาไว้ตอนกลางคืนหรือจะเป็นตัวนี้หมดแล้วยังไม่ได้หยิบขวดใหม่มา Estee Lauder นะคะ Advanced Night Repair นะคะขวดนี้คือต้องบอกว่าดีมากใช้และประทับใจมากแต่ขวดหนึ่งก็แพงมากนะคะซื้อเป็นเซตมีเซตอันนี้สามสิบมิลลิลิตรมั้งใช่ไหมเออแถมขวดสิบห้ามิลลิลิตรได้สี่สิบห้ามิลลิลิตรอ่ะจ่ายไปคือลดราคาแล้วก็คือแบบ สองพันห้าร้อย บาทประมาณนี้เนาะแต่มันก็ใช้ได้นานนะเพราะมันใช้แต่กลางคืนใช่ป่ะก็ใช้ได้หลายเดือนอยู่ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ใช้แล้วดีนะคะเป็นคล้ายๆแบบ facial treatment oil นะคือจะเห็นว่ามันมีน้ำมันอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีส่วนผสมอยู่ข้างเวลาใช้แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้ให้มันมันจะเป็นสีขุ่นๆเฮ้ยพี่เกณฑ์ร้องไห้ใหญ่เลยอะเขย่าอย่างนี้ใช้ทาก่อนนอนตื่นมาคือหน้าแบบเขาเรียกไงอะหน้าเด้งหน้านุ่มนุ่มจริงๆแต่ไม่ชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรก็คือมันเป็น oil ที่แบบค่อนข้างเข้มข้นเวลาเรานอนเงี้ยผมมันก็ปกลงมามันทำให้เราผมมันเร็วมากๆนะคะคือก็ต้องแลกกันว่าเอ้ยดีไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ตัวนี้ส่วนครีมที่ใช้บ่อยสุดก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ มาเดเซล่านะคะเป็นสำหรับช่วยเรื่องลดริ้วรอยนะคะอันนี้เป็น eye cream นะนอกนั้นก็จะเป็นขวดเล็กๆน้อยๆเนี่ยของแถมมาลอล่าเมอร์เซียนะคะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆตัวรองพื้นอะนะนอกนั้นขวดกระปุกกระปิกเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นของที่มาจากโรงแรมต่างๆเนี่ยในในโซนนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าพวก Baby Moisturize Body Moisturizer ของหารคือเวลาหลายๆคนคงรู้ว่าแม่แอนพ่ออินครอบครัวเราไปเที่ยวตามโรงแรมบ่อยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมที่แบบเกรดดีหน่อยถ้าไปพักห้องสวีทหรือห้องดีๆเขาจะจัด amenity มาให้พวกแบบแชมพูสบู่ครีมทาตัวเนี่ยเป็นของผลิตภัณฑ์สปานะคะเลยทำให้แบบเฮ้ยเขาให้มาเยอะเราจะไม่เก็บกลับมาก็เสียดายแล้วก็ทยอยทยอยใช้ขวดเล็กขวดน้อยไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูต่อชั้นล่างกันของข้างล่างนะคะก็ไม่มีอะไรเยอะอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบเน่ามากแหละข้างในก็จะเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะพวกแปรงแบบปัดแก้มแล้วก็อายแชโดว์มาสคาร่าต่างๆเนาะนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจุกกระจิกอย่างนี้กล่องนี้ก็นะก็จะเป็นกระปุกแบบหนังยางกิฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อเรามีทำผมบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสต็อกแปรงต่างๆที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะแล้วนี่ก็จะเป็นสำลีเช็ดหน้าครีมสเปรย์พ่นสเปรย์น้ำแร่พ่นหน้าอะไรนะคะแปรงกันคิ้วมีกรรไกรพกติดไว้เผื่อแบบตัดป้ายเสื้อผ้านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยขวดสเปรย์พ่นให้เสื้อผ้าไม่ยับเพราะบางทีเสื้อผ้าอยู่ในตู้อัดกันแบบแน่นมากนะคะเราก็จะอย่างเช่นกลางคืนเตรียมว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราจะใส่ชุดอะไรหยิบออกจากตู้มาตรงชายกระโปรงมันจะมีความยับนิดนึงเราก็แขวนไว้แล้วเราก็พ่นพ่นพ่นตอนเช้ามามันก็จะเรียบขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็จะมีเนี่ยแว่นยางมัดผมนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ก็ คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นิดเดียว
อันนี้บ้านหรือ EVEANDBOY ครับ
<laughs> นิดเดียวใช่ไหมโอเคนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะใครสนใจตัวไหนหรือแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าไอแต่ละตัวเห็นผ่านๆมันตัวเครื่องแป้งเนี่ย ใช้ทำงานอะไรยังไงสามารถแบบว่าแคปจอแล้ววงมาถามมาดามแอนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวละเอียดละเอียดได้เลย หรือถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่าแบบเอ้ยช่วงนี้แม่แอนใช้ครีมตัวไหนเยอะๆใช้แล้วมีประสิทธิภาพยังไงนะคะ หรือว่าแบบประทับใจครีมตัวไหนบ้างนะ สามารถสอบถามมาเผื่อเราจะทำรีวิวครีมทาหน้า ครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับมาดามแอนในช่วงวัยแบบว่าจะสี่สิบอยู่แล้วอะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ